สองประเทศเพื่อนบ้านไทยและกัมพูชา มีประวัติยาวนานที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ทั้งในเชิงมิตรภาพและความขัดแย้ง แต่เหตุใดเส้นเขตแดนเพียงไม่กี่กิโลเมตรกลับกลายเป็นฉนวนสำคัญที่นำไปสู่การเปิดสงครามกันในศตวรรษที่ผ่านมาและศตวรรษปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจฉนวนสาเหตุเหล่านั้นอย่างละเอียด เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นปัญหาที่ซับซ้อนเกินกว่าที่คิด ประวัติศาสตร์ไทยและกัมพูชา ผูกพันกันมานานหลายร้อยปี อดีตอาณาจักรขอมเคยรุ่งเรือง และมีอิทธิพลครอบคลุมดินแดน ที่ปัจจุบันเป็นกัมพูชา ลาว และบางส่วนของไทย ต่อมาอาณาจักรอยุธยาก็เติบโตขึ้น ทำให้เกิดสงครามระหว่างสองอาณาจักรอยู่หลายครั้ง ความทรงจำเหล่านี้ยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์ และตำราของทั้งสองประเทศ ซึ่งบางครั้งก็กลายเป็นเชื้อไฟทางความรู้สึกที่ยังไม่มอดมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อกัมพูชาตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1863 ฝรั่งเศสเข้ามาจัดการปักปันเขตแดนใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสับสนที่นำไปสู่ข้อพิพาทในอนาคต ภายใต้สนธิสัญญาที่ไทยทำกับฝรั่งเศส ในปีค.ศ. 1904 และ 1907 ไทยต้องยอมสละดินแดนบางส่วนให้กัมพูชา ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสในเวลานั้น รวมถึงพื้นที่ใกล้เทือกเขาพนมดงรัก ปัญหาคือ เส้นเขตแดนที่กำหนดขึ้นไม่ได้อิงตามสันปันน้ำเสมอไป และแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำแสดงว่าปราสาทพระวิหารอยู่ในดินแดนกัมพูชา แม้ว่าตามภูมิศาสตร์ ตัวปราสาทจะตั้งอยู่บนสันเขาที่ไทยมองว่าเป็นของตน หลังฝรั่งเศสถอนตัวจากอินโดจีนในปี 1954 ไทยได้ส่งทหารเข้าไปประจำการที่ปราสาทพระวิหาร กัมพูชาจึงนำคดีขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก และในปี 1962 ศาลโลกมีคำตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา คำตัดสินนี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงในไทย ประชาชนรู้สึกว่านี่คือการสูญเสียดินแดน และได้กลายเป็นบาดแผลทางจิตใจที่ยากลบเลือน แม้คำตัดสินจะชัดเจนในตัวปราสาท แต่พื้นที่โดยรอบยังไม่ถูกกำหนดชัดเจน ซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาชายแดนที่ดำเนินการมาจนปัจจุบัน ความขัดแย้งไม่ได้จำกัดแค่เรื่องดินแดน แต่ยังเกี่ยวข้องกับการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ หลายครั้งที่รัฐบาลหรือกลุ่มการเมืองใช้กระแสชาตินิยมเพื่อสร้างความนิยมในประเทศ เช่นในปี 2003 เกิดการจลาจลในกรุงพนมเปญหลังจากข่าวลือว่าดาราไทยกล่าวอ้างอิงดินแดนกัมพูชาทำให้สถานทูตไทยถูกเผา และความสัมพันธ์สองประเทศสั่นคลอนอย่างหนัก กระแสชาตินิยมกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลังอีกครั้งในช่วงปี 2008 ถึง 2011 เมื่อปราสาทพระวิหารถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก กัมพูชาและไทยต่างอ้างอิงสิทธิ์ในพื้นที่รอบปราสาท ทำให้กองกำลังสองฝ่ายปะทะกันหลายครั้ง การสู้รบครั้งรุนแรงที่สุดเกิดขึ้นในปี 2011 มีการยิงปืนใหญ่และจรวดใส่กันบริเวณชายแดนไทยจังหวัดศรีสะเกษและพื้นที่พระวิหารของกัมพูชา ทหารและพลเรือนเสียชีวิตหลายสิบคน บ้านเรือนถูกทำลาย ประชาชนต้องอพยพหลายหมื่นคน เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการแย่งชิงดินแดน แต่ยังสะท้อนถึงความล้มเหลวในการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติ และผลกระทบจากการเมืองภายใน ที่ทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้น ผลกระทบของความขัดแย้งนี้ ไม่เพียงแค่การสูญเสียชีวิต แต่ยังทำลายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ การค้า และการท่องเที่ยว ชายแดนกลายเป็นพื้นที่เปราะบาง ที่อาจเกิดการปะทะได้ทุกเมื่อ แม้ปัจจุบันทั้งสองประเทศจะกลับมาสู่โต๊ะเจรจา และสถานการณ์ดูสงบลง แต่ปัญหาชายแดนยังไม่ถูกแก้ไขอย่างเด็ดขาด บทเรียนที่สำคัญจากสงครามไทยกัมพูชา คือการใช้กระแสชาตินิยมเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองนั้น อาจสร้างความสูญเสียมหาศาลเกินกว่าที่สังคมจะรับได้ และความขัดแย้งเรื่องดินแดนที่ไม่ได้รับการแก้ไข ด้วยความเข้าใจและความร่วมมือ จะเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมปะทุขึ้นอีกครั้งในอนาคต บทสรุปคือ สงครามระหว่างไทยและกัมพูชา ไม่ได้เป็นหนึ่งของการสูญเสียมหาศาลเกินกว่าที่สังคมจะรับได้ และความขัดแย้งเรื่องดินแดนที่ไม่ได้รับการแก้ไขด้วยความเข้าใจและความร่วมมือจะเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมปะทุขึ้นอีกครั้งในอนาคต บทสรุปคือ สงครามระหว่างไทยและกัมพูชา ไม่ใช่เพียงเรื่องของแผ่นดินไม่กี่ตารางกิโลเมตร แต่มันคือเรื่องของประวัติศาสตร์ ความภาคภูมิใจ และการเมืองที่ซับซ้อน การเข้าใจอดีตและหาทางออกที่ยั่งยืนคือสิ่งสำคัญ เพื่อให้สองประเทศเพื่อนบ้านสามารถเดินหน้าสู่อนาคตร่วมกันอย่างสันติ